ลูน่าเป็น ซี อี โอ ร้านชื่อว่า snuggiesbyluna ค่ะ ขายผ้าห่ม วาดเองหมดเลยค่ะ จุดเด่นก็คือจะไม่ซ้ำใครเลย ลายจะไม่ซ้ำใครเลยค่ะ ลูน่าเป็น ซี อี โอ ร้านชื่อว่า snuggiesbyluna ค่ะ ขายผ้าห่มค่ะ เป็นผ้าห่ม custom ค่ะ นี่คือหน้าลูน่าเองค่ะ ตอนนั้นอยากมีผ้าห่มให้น้องลูน่าค่ะ แต่ว่าเขามีแต่ดัชชุนเป็นสีเดียว ก็เลยวาดเป็นหลายๆสีหลายๆ coat เลยอะค่ะ แบบขนยาวขนสั้น แล้วมีแบบจุดๆ มี dapple บ้าง มีสีขาวดำบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วไปปริ้นแต่ว่าเหมือนมี เอ็ม โอ คิว ก็เลยปริ้นมาสิบผืน ไม่ได้ว่าจะขายหรอกค่ะ แต่ว่าลงใน ไอ จี น้องลูน่าแล้วมีคนถามมาเยอะมาก ก็เลยเริ่มขายค่ะ วาดเองหมดเลยค่ะ อันนี้ของตอนวาเลนไทน์ทำให้น้องลูน่า สินค้าของทางร้านก็คือจะมีสามไซส์ค่ะ จะมี S M L แต่ว่าถ้าลูกค้าอยากได้แบบเล็กลงหรือว่าใหญ่กว่าที่มีก็สั่งได้ค่ะ เป็นผ้าห่มสำหรับน้องหมาแล้วก็คนด้วยค่ะ จุดเด่นของสินค้าก็คือมันเป็น one of a kind ค่ะ ก็คือจะไม่ซ้ำใครเลย ลายจะไม่ซ้ำใครเลยค่ะ วัสดุที่ใช้ก็จะเป็น nano fleece ค่ะ มันไม่ร้อนไปสำหรับเมืองไทย แต่ก็ไม่ได้แบบบางไปเหมือนกันค่ะ สามารถซักได้ค่ะ แต่ต้อง air dry ก็คือห้ามมีความร้อนเลย ราคาเริ่มต้น เก้าร้อยเก้าสิบ ค่ะ วิธีการสั่งสินค้าก็คือเลือกไซส์ก่อน เลือกสี background แล้วก็ส่งรูปมา แล้วก็สามารถเลือกพวก element ต่างๆได้ค่ะ สำหรับใครที่สนใจสามารถกดติดตาม snuggiesbyluna ได้เลยนะคะ